สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปย้อมสีผมกันนะ ตอนนี้โคนดำขึ้นแล้วเยอะมากเรากำลังขับรถไปซื้อที่กัดผมก่อน คือต้องเกริ่นก่อนว่าแบบคราวที่แล้วที่ทำผมสีนี้คือกัดล้วนใช่ปะแล้วแบบเราอ่ะก็กัดไป8รอบ แต่ก็คือ6รอบแรกอ่ะก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่ว่าพอ2รอบหลังอ่ะก็คือน้องอ่ะคาด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจิตใจเรารักในแฟชั่นเราก็จะสู้ตายเพื่อสีผมต่อไป วันนี้ปากแตกด้วยเจ็บมาก อาจจะไม่ได้ยิ้มเยอะนะทุกคน
ก็ถึงบ้านกันแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 3:20 ซึ่งเราอะไปซื้อยากัดผมของยี่ห้อ Bio Woman มา ซื้อมา 2% ก็จะมีแบบ 12% แบบ 9% เดี๋ยวเราจะกัดผมก่อน
เราก็ต้องทำผมให้เปียกก่อน แล้วทีเนี้ยการจะกัดผมอ่ะ มันก็ต้องหาเสื้อเปลี่ยน ก็ไปหาเสื้อที่ไม่ใช้มา ก็เป็นเสื้อลายสก๊อตตัวนี้ เดี๋ยวเราไปทำผมให้เปียกก่อนค่ะ ก็ผมเปียกแล้วเราก็จะให้แฟนของเราเป็นคนกัดสีผมให้ เพราะว่าทุกครั้งก็ให้เขากัดให้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ยอมยากไหมคะ
สุดๆอะ
ชีวิตนี้ไม่เคยให้ใครกัดโคนให้เลย เพราะว่า ช่วงมาทำสีผมช่วงมหาลัยเองมั้ง เพราะว่าจริงๆอ่ะ มีแต่คนบอกว่าผมเราอ่ะดีมาก แต่ก็คือมันก็เลยทำให้เสียดายอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็แบบ เนาะมันก็ต้องตามเทรนด์อ่ะ
ก็ลงน้ำยากัดผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็คือรอให้มันสีออก เหลือแค่รอเวลา ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 3:55 นาที สักประมาณกี่โมงดีอะ 4:30 เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึง ค่ะ ตอนนี้ เราเวลาก็ล่วงเลยมาถึง 6:30 แล้ว แต่ว่า ตอนนี้กำลังกัดรอบสุดท้ายแล้วคือปวดหัวมาก กัดตั้งแต่ 3:55 ก็ประมาณ 4 โมง กัดทั้งหมด 2 ชั่วโมงเต็ม
เราจะย้อมสีที่ต้องการด้วยผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้นะคะ ชื่อแบรนด์ว่าสี เป็นยาย้อมผมแบบ Keratin Treatment เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะ คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสีที่ชื่อว่า Ultra bright แต่ว่าถ้าต้องการให้มันติดม่วงเราก็จะไม่ต้องผสมกับครีมนวด ก็คือว่าลงน้องคนนี้ทั่วหัวแล้วนะ ก็คือผสมกับครีมนวดจนหมดบ้านแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังม่วงอยู่ ดูว่าพอล้างออกมาแล้วจะเป็นไปในทิศทางไหน เดี๋ยวครบ 20-30 นาทีแล้วมาดูกันว่าเราจะได้สี Ultra bright สีขาวหรือว่าสีม่วง แต่จริงๆแล้วถ้ามันติดสีม่วงอะมันก็อยู่ มันก็แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมันก็หลุดแล้วแหละ มันก็จะได้สีขาวเหมือนเดิม
ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม เราทำสีผมกันตั้งแต่บ่าย 3คือ แกฉันใช้เวลานานมากในการที่จะล้างสีม่วงออกแต่สีม่วงมันไม่ออกให้ฉัน ซึ่งเราก็ทำได้แค่ทำใจแล้วก็รอมันเฟดไปดูสิ แต่ก็แบบน้องก็สวยนะ มีแต่คนบอกว่าน้องสวย ถ้าเฟดก็น่าจะยิ่งสวยกว่านี้อีก ยังไงก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะ